ช่วงนี้นะครับ โควิดระบาดยังไงก็ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ นะครับ แล้วก็ ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะมีความกังวลในเรื่องของการหา การ test นะครับว่าตัวเองเนี่ยติดโควิดหรือเปล่า นะครับ ก็ตอนนี้รัฐบาลประกาศให้สามารถที่จะซื้อRapid Antigen Test ได้จากร้านขายยานะครับ แต่คราวนี้เนี่ยเราจะทราบได้ยังไงว่าร้านขายยาไหนมีขายนะครับ อันนี้ผมลองสั่งมาแล้ว แล้วก็ สะดวกสบายมากนะครับ ก็แนะนำเลยก็ นะครับ ร้านขายยากรุงเทพนะ ร้านขายยากรุงเทพเนี่ยคือเราไปเข้าถามจากใน Facebook เขาก่อนก็ได้ หรือว่าถ้าตรงๆเลยก็คือไป Download Application ของเขานะครับ แล้วก็ พอติดตั้งปุ๊บ เราเลือกเป็นปรึกษาเภสัชกรนะครับ แล้วบอกว่าเราต้องการชุดRapid Antigen Test นะครับ เขาก็จะ บอกว่าก็ถามว่ามีหรือเปล่านะครับ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมลองดูเนี่ย ลอง test ดูก็คือมีนะครับ ก็เขาบอกว่าชุดละ 380 บาท แต่ตอนนี้มีโปรโมชั่นเหลือ 350 บาทนะครับ ผมก็เลยสั่งมา 2 ชุดนะครับ แต่ยังไม่ได้แกะนะเขา ใส่ถุงมา 2 ชั้นเลยดีมากนะครับ เพื่อป้องกันการปนเปื้อนนะครับ ทั้งจาก ผู้ส่งแล้วก็ ผู้รับนะครับ แล้วก็เขาก็จะให้พวกแมนนวลพวกนี้ครับมาด้วยนะครับ ว่าวิธีในการที่จะ ทดสอบเนี่ยทำยังไงบ้างนะครับ ก็เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็พอได้ของปุ๊บเนี่ยมันจะมีบาร์โค้ดนะให้เราเนี่ย สแกนเพื่อกลับไปคุยกับเภสัชกรอีกครั้งหนึ่ง กรณีเรามีคำถามใช้ไม่เป็นอะไรต่างๆเนี่ยเราก็สามารถพูดคุยกับเขาได้นะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ย แกะถุงมา 3 ชั้นนะ ก็จะเจอ ซองอย่างนี้นะครับ มีไม้แล้วก็มีชุดตัว เทสตรงนี้นะครับ ผม ไม่ขออนุญาตไม่แกะแล้วกันนะครับ เป็นแบบ Standard ยี่ห้อ Standard 1 อันนะครับ แล้วก็เป็น ยี่ห้อนี้ 1 อันเขาคงคละมาให้นะครับ ก็คือว่าแต่ว่าเขาก็ ด้านหนึ่งก็เป็น ก็ดีนะครับ ก็ดู มีความน่าเชื่อถือมากกว่าเราสั่งผ่านออนไลน์ ซึ่งตอนนี้เนี่ย รัฐบาลเขาไม่อนุญาตให้ซื้อขายผ่านออนไลน์นะ แต่เราสามารถที่จะสั่งผ่านร้านยากรุงเทพได้ มีเภสัชกรแนะนำเรียบร้อย แล้วก็มาเป็นมาตรฐานเลย แล้วก็กรณีของผมเนี่ยร้านยากรุงเทพเนี่ยมันอยู่ไม่ไกลจากบ้านนะครับ เขาก็ส่งฟรีนะครับ ก็เหมือนกับว่าพอเรากดซื้อเรียบร้อยเนี่ยจ่ายชำระผ่านบัตรเครดิตหรือว่า QR code ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเขาเนี่ยจะส่งคล้ายๆแบบเป็น Delivery อะครับ ของผมเนี่ยได้มาทาง LINE MAN นะ ก็ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็มาถึงแล้ว เพราะว่าห่างกันซอยเดียวเท่านั้นเองนะครับ ถ้าใครต้องการชุดRapid Test นะครับ แล้วไม่อยากออกจากบ้าน หรือว่าไปหาอยู่ว่าที่ไหนมีขายนะครับ ไม่ต้องไปเที่ยว Shopee Lazada นะครับ ร้านยากรุงเทพเลยครับ อันนี้ผมไม่ได้อะไรจากเขานะ แต่ว่า แนะนำนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดต้องการนะครับ เพราะว่าเข้าใจว่าตอนนี้เนี่ย ใครๆก็อยากรู้ว่าตัวเองเนี่ยติดโควิดหรือเปล่า นะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างนะครับที่อยากจะแจ้งไว้ก็คือว่าเราดูนะครับ เราต้องซื้อแบบ antigen test นะครับ เราจะไม่ซื้อแบบ antibody test นะครับ เพราะว่า antibody เนี่ย ถ้าเราฉีดวัคซีนนะครับ มันก็จะส่งผลเป็นบวกเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราฉีดวัคซีนมาแล้วเรามา test เนี่ยเราไม่รู้ว่าแอนติบอดีเราเนี่ยมันเกิดขึ้นจาก การติดเชื้อ หรือว่าการฉีดวัคซีนกันแน่ แต่ถ้าเราไม่เคยฉีดวัคซีนมาก่อนเนี่ย อันนี้พอเดาได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าให้ดีกว่าแล้วก็แปลผลได้ง่ายกว่าเนี่ยก็คือตัว Rapid Antigen Test นะครับ ซึ่งอย.เนี่ยเขาจะมีบอกว่ายี่ห้อไหนบ้างนะครับ ยังไงถ้าใครสนใจก็อย่าลืมไปจัดหากันได้นะครับ โชคดีครับ ปลอดภัยทุกคน